สวัสดีครับ แล้วก็กลับมาพบกับผมกันอีกเช่นเคย Arther Ch วันนี้ผมจะมาสุ่ม แพลตตินั่ม ตั๋วสุ่มจี้เครื่องราง ท็อป S บวก เนื่องจากคลิปที่แล้ว จี เอ็ม ให้ของดีกับเรานะครับ เราก็เลยจะมาสนับสนุนเกมเพื่อให้เกมได้ไปต่อนะครับ สำหรับใครที่ไม่มีจี้ S บวกไว้อัพนะครับ มาซื้อตรงนี้ได้นะครับ สามสิบห้า บาท โคตรคุ้ม ทั้งหมด สิบ ชิ้นผมก็ไปจัดมาแล้วครับ เอาไว้อัพ S บวก เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าแพ็ค หกสิบเก้า บาทจะคุ้มหรือเปล่า ผมจะลองสุ่มให้ท่านผู้ชมดูนะครับ โห rate โคตรเกลือได้อันสุดท้ายเลย ได้ซ้ำอีกแล้ว โอ้โห โคตรเกลือ ถือว่า rate เกลืออยู่นะครับ ออกอันสุดท้าย สาม อัน แล้วก็ออกรองสุดท้ายอันหนึ่งนะครับ สำหรับใครที่จะสุ่มผมไม่แนะนำให้สุ่มนะครับ แต่ถ้าจะหาจี้เอาไว้อัพ S บวกนี่ผมแนะนำครับ เพราะว่ามันก็คุ้มอยู่ วันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ See you soon เจอกันครับผม